สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ ช่อง บัวตองสายจ๊วดครับ ครับวันนี้ มาดูบรรยากาศบัวตองครับหลังจาก ฝนตก ช่วงตอนบ่ายครับ เราก็ ออกมา ดูบัวตองครับ ครับที่หลับที่นอนของบัวตองก็ มีน้ำขังนิดหน่อยครับ เราก็ได้ เอาสับปะรดให้บัวตองกินครับบัวตองก็กิน วันนี้อยู่ใกล้ๆก็บัวตองก็มีเพื่อนครับเพื่อนเยอะเลยครับวันนี้ บัวตองมีเพื่อน เยอะครับ อยู่ใกล้ๆครับ ครับ เมื่อกี้เราก็ได้เอา สับปะรดลงมาให้บัวตองกินครับนี่ครับ สับปะรด สวยงามมากที่ เราไปเอามาครับที่ นิคมพัฒนาหรือ เขตจังหวัดระยองครับ ครับ เราก็จะพาไปดู เพื่อนบัวตองครับ ครับเราจะพาไปดูเพื่อนบัวตอง จะเป็นใครครับ ติดตาม ไปครับ ติดตามเราไปครับ ครับ เพื่อนบัวตองจะเป็นใครเอ่ยเนาะ คอยดูนะครับ นี่ครับ ครับ เพื่อนบัวตองเยอะวันนี้ครับ อยู่ที่บริเวณบัวตองอยู่ครับ นี่ครับ เป็นเพื่อนบัวตองครับนี่ครับเป็นเพื่อนบัวตองคือน้องงัวครับน้องวัวครับ เขาก็เอาน้องวัวมา ผูกใกล้ๆบัวตองครับบัวตองก็เลยมีเพื่อนครับ นู้นก็ข้างๆก็ เป็นเพื่อนช้างด้วยกันครับคือ น้องพรรษากับ คุณยายกัญญาครับที่ช้างป่วยครับ นี่เพื่อนบัวตองครับ นี่เพื่อนเล็กๆของบัวตองอีกครับนี่เป็นน้องวัวครับ น้องวัว น่ารักมากครับ ดูครับ น้องวัว สวยงามมากครับ ดูครับเราจะไปดู เพื่อน บัวตองครับ เพื่อน นี้ก็ เป็นน้องวัวครับที่กำลัง กินหญ้าแล้วก็พักผ่อน มานอนครับ มานอนดูครับน้องวัวครับ ครับเราก็พาชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับดูบรรยากาศ น้องวัวอยู่บริเวณ ป่าครับ ป่ายูคาครับ บริเวณป่ายูคานี้ก็ มีวัวของชาวบ้านก็ได้ นำเข้ามาเลี้ยง เข้ามากินหญ้าอยู่บริเวณ ที่ น้องช้างอยู่ครับ ก็หลาย ตัวครับ นี่ครับวัว ครับ ครับ เราจะพามา ดูอีกเชือกหนึ่งครับ นี่ครับ เราจะพามาดูเชือกหนึ่งที่มี น้องวัว ล้อมรอบอยู่ใกล้ๆเขาครับ เป็นใคร ครับเรามาดูครับ ครับ นี่ครับ นี่ก็คือ ทองคำครับ ทองคำวันนี้ มีเพื่อนมาอยู่ เยอะเลยครับ มีเพื่อนมาอยู่เยอะเลยมีน้องวัว มาล้อมรอบ หลังจาก ตอนบ่ายๆฝนตกลง ชาวบ้านก็ ไล่วัวมาผูก อยู่ ใกล้ๆบริเวณน้องช้าง ครับ นี่ก็คือทองคำก็ น้องวัวก็ยืนรอบ ล้อมรอบก็ ยืนโยก ครับสงสัย กลัวงัวหรือไม่กลัวก็ไม่รู้ครับ ครับ ดูครับบรรยากาศโดยรอบครับ วัว เต็มครับ ชาวบ้านก็ได้นำวัว มาครับ มาอยู่บริเวณป่าครับ ช้างกับ วัวก็ ช้างบางตัวก็กลัววัวครับ อย่างเช่นบัวตองก็กลัวครับ วันนี้ เรามาดู วัว ชีวิต ของ ที่นี่เลี้ยงวัวก็เลี้ยง อยู่ในป่ายูคาที่บริเวณช้างอยู่ครับ เพื่อน น้องช้างก็มีเพื่อนเป็นวัวครับ บริเวณนี้ครับ ครับ นี่ครับ เราจะพาไป ดูบรรยากาศ รอบๆอีกครับ ครับป่า ยูคาหลังจาก ฝนตกลง มามีความชุ่มชื้น จะเป็นหญ้า จะเป็นต้นไม้ก็เริ่มเขียวขจีขึ้นมาครับ ฝั่งนู้นก็น้องวัวครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆครับ มีน้องวัวมาอยู่ เป็นเพื่อน บัวตองเยอะครับ นี่ก็สับปะรดที่ เราเอามาเมื่อกี้ครับ เราเอามาให้ บัวตองครับ เราก็จะ เอาต้นสับปะรดไปให้บัวตองครับ กินครับ ดูครับ ดูครับเราก็เอา สับปะรดให้บัวตองกินครับ บรรยากาศตอนบ่ายๆอากาศ ร้อนอบอ้าวครับ ไม่รู้ว่าตอนค่ำฝนจะมาอีกไหมครับ นี่ครับ เราไป ดูบรรยากาศ ความน่ารักของ น้องวัวครับ อีกครับ เราจะพาดูน้องวัวน้องวัวกำลังทำอะไรครับ ดูครับเราจะพาไปดู น้องวัว ครับ นี่ครับ น้องวัวก็กำลังกิน นมแม่ครับ ดูครับ ถัดไปนั้นก็เป็นน้องช้างครับ น้องช้างหลังจาก พ่อควานเอาขึ้นไปกินหญ้าข้างบนแล้วก็นำช้างลงมา อยู่ ข้างล่างครับ นี่ครับ เรามาดู บรรยากาศ โดยรอบครับ น้องพรรษากับ คุณยายกัญญาก็มีเพื่อนล้อมรอบเหมือนกันครับ ล้อมรอบโดยเป็น น้องวัวครับวันนี้ น้องวัวมา อยู่ใกล้ๆมาเป็นเพื่อน ช้างครับวันนี้ แต่ช้างบางตัวก็กลัววัวครับ วันนี้ เราพาชมบรรยากาศ หลายๆบรรยากาศครับ ป่าของเราอุดมสมบูรณ์ ครับ มีน้องวัวครับ นี่ก็น้องวัวอีกตัวครับ สวยงามมากครับวัว แถวนี้ก็จะเป็น พันธุ์บามันครับบามันครับ เรา มาดูบรรยากาศ บัวตอง หลังจาก ฝนตกลง มา เราก็ออกมาดูบัวตองครับ ดูบัวตอง กินต้นสับปะรดครับ ดูบัวตองกินต้นสับปะรดครับ ที่หลับที่นอนบัวตองก็จะมีน้ำขังนิดหน่อยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกด แชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องบัวตองสายจ๊วดด้วยครับเพื่อให้เราได้ทำคลิปต่อไปอีกครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ